ไล่ดีเจมะตูมออกจากรายการจริงค่ะ มันทำหน้าที่แย่มากไม่ตอบได้ไหมแรงมาก สวัสดีค่ะ พิมพ์ซอนย่านะคะ เป็นเจ้าของรายการ The Social Warrior ค่ะ หน้าที่ของเจ้าของรายการใช่ไหมคะ ก็คือหาเงินสปอนเซอร์นะคะ รวบรวมทีม ดูไฟ ดูฉาก การแข่งขันทุกอย่างนะคะ ต้องผ่านมือพี่พิมพ์ โดยเฉพาะการจ่ายเงินจะต้องมีลายเซ็นฉันเท่านั้น ขอโทษเถอะนะคะ พี่พิมพ์เริ่มทำงานตั้งแต่วินาทีแรกของปีนี้เลยนะคะ ตั้งแต่เดือนมกราจนถึงตอนนี้
จะบอกว่าฉันไม่ได้ทำอะไรบนนี้ได้ไง ฉากทุกอย่างที่อยู่ตรงเนี้ยผ่านมือพี่มาหมดแล้วนะคะ หน้าที่ของพี่ก็คือ
ถ้าฉากไม่สวยไม่ผ่านค่ะ จริงค่ะ เพราะมันทำหน้าที่แย่มาก มันจะเป็นทั้งโปรดิวเซอร์ทั้งพิธีกรอยู่นั่งเป็นพิธีกรอยู่แต่ตามองมาตรงนี้กำลังจะพูดมองกล้องก็ไม่มองเพราะมัวแต่คิดว่า
ฉากมาหรือยังไอ้นู่นเสร็จหรือยังไอ้นี่เสร็จหรือยัง
ตัวมึงหยุดเถอะมึงทำอะไรสักอย่างหนึ่งถ้าจะเป็นพิธีกรก็เป็นพิธีกร ถ้าจะเป็นโปรดิวเซอร์ก็เป็นโปรดิวเซอร์พี่ก็เลยไล่มันออกจากหน้าที่พิธีกรไปเลย ซีซั่นสองหมดเงินไปแปดหลักแพงมากๆจริงๆหลายสิบล้านมากๆนะคะแต่เราตั้งใจที่จะทุ่มเททุกอย่างจะต้องดีกว่าปีที่แล้ว ไม่ตอบได้ไหมเอาไว้ดูผลงานคือไม่รู้จะพูดยังไงมันเหมือนตรงไหนเหมือนตรงไหน รอดูเองกันแล้วกันแต่บอกเลยว่าแรงมากแต่ละคนแล้วมันก็คงมี master ทะเลาะกับเจ้าของรายการเหมือนกันค่ะเพราะ master ก็เถียง เลย Reality ไม่มีสคริปต์ ซีซั่นสองนี้นะคะคิดว่าทุกๆคนจะต้องชอบเพราะมันแรงตั้งแต่ episode หนึ่งทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นได้มันมีพลิกล็อกได้ตลอดเวลาแล้วมันมีความสนุกรายการนี้จะเป็นรายการที่ master และผู้เข้าแข่งขันจะต้องมีฝีมือขั้นเทพถึงจะชนะได้เพราะฉะนั้นรอดูค่ะยังไงฝากด้วยนะคะแล้วสำหรับสปอนเซอร์ที่แบบว่าอยากที่จะเข้ามาร่วมรายการติดต่อเข้ามาได้เลยค่ะเราพร้อมที่จะรับเพราะเรามีช่องที่สามารถจะทำอะไรให้คุณได้ตลอดเวลานะคะฝากด้วยนะคะ